สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมล ณ รังสิต นักศึกษาสำนักสาเวชศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคาร์โบไฮเดรตคืออะไร คาร์โบไฮเดรตมาจากอะไร คาร์โบไฮเดรตสามารถจำแนกได้กี่ประเภท คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ความสำคัญของคาร์โบไฮเดรตที่มีต่อสิ่งมีชีวิตสามารถจำแนกได้สองประเภทคือสะสมในรูปของแป้งและไกลโคเจน และทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบต่างๆของเซลล์ เช่น เนื้อเยื่อเซลล์ และเป็นองค์ประกอบของน้ำไขข้อสัตว์ คาร์โบไฮเดรตสามารถจำแนกได้เป็นสามพวกใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง โมโนแซคคาไรด์ โมโนแซคคาไรด์ได้แก่ ฟรุกโตส กาแลคโตส และกลูโคส ค่ะ สารโมเลกุลจำพวกนี้จะไม่สามารถไฮโดรไลซ์ได้อีกค่ะ ต่อไปเป็นพวกที่สองนะคะ พวกที่สองได้แก่ไดแซคคาไรด์ ไดแซคคาไรด์เกิดจากโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลมารวมกันได้แก่ มอลโทส ซูโครส และก็เลคโทสค่ะ เป็นคาร์โบไฮเดรตจำพวกโพลีแซคคาไรด์ซึ่งมีโมเลกุลใหญ่ เป็นสารคาร์โบไฮเดรตที่มีโครงสร้างซับซ้อน ซึ่งเกิดจากโมโนแซคคาไรด์หลายๆโมเลกุลมารวมกัน เช่นแป้ง ซึ่งเราได้มาจากพืชหรือสัตว์ก็ได้ค่ะ เราก็รู้จักคาร์โบไฮเดรตกันพอคร่าวๆแล้ว เราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าคาร์โบไฮเดรตอยู่ในไหน เรามาทำการศึกษาและทำการทดลองกันเลยค่ะ
เธอแกกินข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวไข่เจียวไง แกไม่กินเหรอ
ฉันไม่กินข้าวหรอกตอนนี้ฉันกินโยเกิร์ตลดหุ่น
ไม่ได้แกแกต้องกินข้าวรู้ไหมข้าวมีคาร์โบไฮเดรต
ไม่จริง อันนี้มีคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่า ฉันกินโยเกิร์ตนะ มีคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าข้าวแกอีกที่อาจารย์ก็สอนมานะ ไม่งั้นฉันไม่ได้เอเคมีหรอก
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง
ถ้ามันจะไม่จริงนี่อาจารย์จะสอนมา แกนั้นกินข้าวไร้ประโยชน์ที่ฉันกินโยเกิร์ตลดหุ่นมีน้ำตาล คาร์โบไฮเดรตก็เยอะกว่าข้าวแกอีกนะ แก และแกรู้ไหมว่าน้ำตาลที่หวานที่สุดชื่อว่าอะไร
อืม รู้สิก็
ชื่อว่า
กูโค้ดไง
ฟรุกโทส
เออ
และน้ำตาลที่พดมากที่สุดชื่อว่าอะไร
ก็กูโค้ดไง
ทำไมแกตอบได้ ฉันถามแกอีกรอบ
เอามาเลย
และน้ำตาลที่เล็กที่สุดชื่อว่าอะไร <laughs>
กาเลโทส
แก แล้วแกบอกว่าข้าวแกน่ะมีคาร์โบไฮเดรตจริง เวลาไปทดสอบแล้ว สมมติว่าเอาข้าวไปทดสอบกับสารไอโอดีน แกว่ามันจะเป็นสีอะไร
สีแดงอิด สี
ไม่ใช่สีแดงอิด
อ่าสีอะไร
สีเขียว
<laughs> สีเขียว
สีแดงอิดอะไรสีเขียว
โอ้ งั้นเราไปให้พี่นักวิทย์ก็ไขข้อสงสัยให้เราดีกว่านะว่าสีอะไร
ใช่ ฉันว่าต้องเป็นสีเขียว แกไม่เชื่อฉันเลย
สีน้ำสีแดงอิด
สีเขียว
สีแดงอิด
งั้นไปกันเลยไป
ไป
พี่พี่นักวิทย์ครับ วันนี้ผมก็มีข้อสงสัยกับเพื่อนผมมาว่า ข้าวกับไอโอดีน เวลาผสมกันแล้วเป็นสีอะไรครับ นางนี่มันมโนบอกว่าเป็นสีแดงอิฐ ส่วนผมบอกว่าเป็นสีเขียว ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่ายังไงก็เป็นสีเขียวอยู่แล้ว
สีแดงอิด
สีเขียว
สีแดงอิด
งั้นเราไปถามพี่นักวิทย์กันเลยว่าเป็นสีอะไร ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะจะมาทำการทดสอบคาร์โบไฮเดรตกันนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะทำการทดสอบได้สองวิธีคือหนึ่งคือการทดสอบแป้งและสองคือการทดสอบน้ำตาลค่ะ ส่วนวันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการทดสอบแป้งกันค่ะ
ค่ะ จากที่น้องๆนะคะได้สงสัยกันว่าข้าวที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้มีสารอาหารจำพวกอะไรอยู่ วันนี้พวกเราทั้งสามคนจะมาไขข้อสงสัยของน้องๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบแป้งในคาร์โบไฮเดรตของขนมปังและข้าวนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกหยดสารไอโอดีนลงบนข้าวสองหยด จากนั้นนะคะใช้แท่งแก้วคนสารค่ะ ซึ่งนะคะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีไอโอดีนนะคะ ตอนแรกเนี่ยสีของไอโอดีนจะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ เมื่อหยดลงไปบนข้าวแล้ว สีของไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแกมน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบขนมปังกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็หยดสารไอโอดีนเหมือนกันค่ะ สองหยดค่ะ จากนั้นก็ใช้แท่งแก้วคนสารคนค่ะ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเช่นกันเช่นเดียวกันนะคะ สีของไอโอดีนก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ จากสีน้ำตาลแดงไปเป็นสีม่วงแกมน้ำเงินค่ะ
จากการทดลองทั้งสองอย่างนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่านะคะ การทดสอบแป้งเนี่ยนะคะ เราจะใช้สารละลายไอโอดีน ซึ่งมีสีน้ำตาลเป็นตัวทดสอบนะคะ ถ้าเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงในสารอาหารที่เราต้องการทดสอบ ถ้ามีแป้งเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงจากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงแกมน้ำเงิน หรือสีม่วงเข้มเกือบดำค่ะ
ว้าวแย่จัง
เห็นไหมฉันบอกแกแล้วสรุปเป็นสีอะไร
สีม่วง
สรุปใครถูก
แกกับฉันก็ผิดนี่แหละ
ผิดทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมสุดท้ายพี่นักวิทย์ก็ถูกอยู่ฝ่ายเดียว
ใช่
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นักวิทย์ก่อนเลยนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะ
ที่ไม่ให้ความรู้แก่เราสองคนในวันนี้ที่ไม่ให้เข้าใจผิดในวันข้างหน้านั่นเองนะครับ
ใช
แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆและน้องๆด้วยนะครับ
่
ที่ติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ